การแสดงละครดึกดำบรรพ์เรื่องพระยศเกตตอนพระยศเกตุพบนางเมธาวดี เป็นบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก โดยนำโครงเรื่องมาจากนิทานเวตาลเรื่องที่แปด กล่าวว่าพระยศเกตได้ฟังข่าวลือเรื่องความงามของนางเมธาวดี ที่ถูกสาปด้วยความพิโรธของพระบิดาของนาง โดยสาปให้ชาวเมืองทิ้งเมืองหนีไป คงเหลือแต่นางเมธาวดีเพียงผู้เดียว นางจึงผุดขึ้นมาจากท้องทะเล และดีดพิณร้องเพลงด้วยความเหงาในยามค่ำคืน พระยศเกตจึงทำอุบายจนได้พบนาง แต่นางต้องคำสาปต้องจากไปทุกคืนวันเพ็ญ พระยศเกตช่วยนางให้พ้นจากคำสาปและพากลับสู่พระยศเกตแสดงโดย นางสาววัชรีพรมาลาไสย นางเมธาวดีแสดงโดย นางสาวกัสมาทองอร่าม ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์ไพฑูรย์เข้มแข็ง และอาจารย์ฤดีชนกคชเสนี นางผู้นี้ ที่เราตะวัน นาน้องเอ๋ย เหมือนแสง ต่างมา
เสียง มันหนาว
ชมยง เ
<laughs>
อ
ยาม ได้ยินเขากล่าวชมถึงน้อง รามเอ่ยจึงติดตาม มาดู ข้าชื่อเมธาวดี เป็นบุตรีท้าววิทยาธรอาจหาญ ทรงพระนามกุศนาภาชัยชาญ พาหมู่บริวาร ทิ้งเมืองไป ข้าอยู่เดียวเปลี่ยวเปล่า ข้าเหงาง่วง พอดวงเดือนส่องสว่างกระจ่างใส ไปทะเล ร้องเพลงคลื่นเพลงใจ พอทำให้ ทุกโศก วิโยคคลาย เจ้าอยู่เดียวเปี่ยวจริง พี่จะขอเป็นคู่ชีวิตโฉมฉาย พี่จะรักเจ้าไม่เว้นวาย อยู่กับสายสวาท ไม่คลาดคลา ขอบพระทัยที่ มี เอ่ยไม่ตรี ข้าอยากห่วง เอ่ย สักนิด เอ่ย ขอโทษ เอ่ย แม่แก้วตา อย่ากังขา เอ่ย เชิญมอง เอ่ย เป็นและตัว เอ่ยของข้านี้ คงเป็นที่ เอ่ย ขาดพระทัย เป็นแม่ ตัวน้อง และ เอ่ยของน้อง นั้น คงไม่หัก เอ่ย รักฉัน เอ่ย สูญ จาก ทุกประการ เอ่ยไม่วางเล่น ไปบำเพ็ญ เอ่ย กิจธุระ ตามสมัย และกิจ การของข้า เอ่ยทั้งมีใจ มิยอมให้ เอ่ย ใจ ถาม และท่าน มา แม่เนื้ อ หอม พุทธชาติ เออ ยอดมาลีจะตามใจ มาละเสีย มิว่า คำ และขอ ให้ สัญญา เออ กับเยาวมานจะทำตามต้องการ ไม่มานยา เมื่อพี่ให้สัญญากับน้องแล้วไซ น้องก็เป็นอันตกลงในคำของพี่นะ น้องจะว่าอย่างไร เมื่อพระองค์มีพระประสงค์เช่นนั้น เราก็ควรที่จะทำการเคารพเทวดา เพื่อเป็นสิริสวัสดิภาพแก่เราทั้งสอง ค่ะ เอิงเอิงเอยด้วยเทพทั้ง ของเอย เราทั้งสอง ร่วมรัก เอิงเอิงเอิง เสน่หา ขอให้เอิงเอย เอิงเอิง สัญญา ว่าจะ กล่อม เกลีย เลี้ยงดูกัน ขอพระ เอิงเอิงเอิงเอยผู้เป็น เอย ไม่แม้น วงประสาท ทั้ง ปวงเอิงเอิง ประเสริฐสรร ความเอ่ย เจริญ เอิงเอิง ทั้งหลายนาน ให้เรา โดย พลัน แต่บัด นี้